บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคนนะผู้ใดหรือว่าสวัสดีทุกท่าน เอฟ ซี นะครับผม เอาแถววันนี้จบนะจบ เดี๋ยวแต่งเล็กน้อยนะ เอฟ ซี แต่งเล็กน้อย เรียบร้อยเรียบร้อย น้ำก่อน ด้านหลังดูด้านหลังครับผม หลังนี้จะต่อมาต่อเพิ่มนะครับผม ทำเป็น ก่อบล็อกทำเป็นช่องเป็นประตูปิดเปิด อ่าครับผมไว้เก็บของนะครับผมแล้วก็ อ่าเป็นบนในเป็นพวก ซิงค์ล้างถ้วยนะครับ เอฟ ซี ตรงนี้นะครับผม ต่อเพิ่มที่ชะคาที่ยื่นออกมานะครับยื่นมาเยอะนะครับตาขุด เทปูนเทปูนให้เสมอกับพื้นพื้นเดิมนะพื้นเดิมแล้วก็ก่อบล็อกขึ้นมานะครับผม เพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับให้กว้างขึ้นนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ ขอเลยสองข้างนะครับผม ส่วนตัวนี้เปิดโล่งนะอันนี้ไม่เปิดโล่งคือทำเป็นประตูเปิดทางแถบเลยทางช่องเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีวงกบหนึ่งตัวประตูหนึ่งตัวฝั่งนี้ฝั่งตะวันออกนะครับผม นี่วงกบมีเรียบร้อยนะตาทำเรียบร้อยนะ เอฟ ซี นี่ วงกบพร้อมนะครับผม แต่น่าเป็นพรุ่งนี้แหละวันนี้น่าจะแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บ ทำความสะอาดเคลียร์ก่อนนะ เอฟ ซี นะ งานกอบล็อกแล้วก็ เรียบร้อยสองด้านสองด้านครับเดี๋ยวจะก่อฉาบเออเดี๋ยวจับเตรียมแล้วก็ฉาบ นะครับผม เดี๋ยวจะต้องเก็บแล้วทำไปเรื่อยนะครับ เราคิดดิ ทำด้วยไปหาอยู่หากินด้วยนะครับ หาด้วยหาอยู่หากินไปด้วย บรรยากาศ เออ เอออำนาจของเงิน ของเกิน เดี๋ยว อืม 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 เดี๋ยวเดี๋ยว เอาครัวหลังใหม่ เฮ้ อ๋อ ไอ้นี้ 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 โอเคไอ้พี่นะ ก็ประมาณนี้ครับผม เฮ้ เฮ้ครับผม อันนี้ยังไม่ทำอะไรนะครับผม โอเคขอบคุณการรับชมนะครับผมรอครับสวัสดีครับ